สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่นนท์กับน้องลิณchanel จะพาไปเล่นน้ำกันนะครับ ไปกันเลย เย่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 กระโดดแล้วโอ้โหอเม
มามามาน้องลิน
ถึงตาน้องลินแล้วค่ะ น้องลินกระโดดแล้วนะคะ โอ้ น้องลิน น้องลินกระโดดเลยค่ะ
สู้สู้
น้องลิน พร้อม 1 2 3 เอาจำบ้าโอ้ยน้องลินเก่งมากเลยครับ
ไป
เพื่อนๆ ไปดูไปดูจึงจี ถูกใจมากค่ะคุณพ่อ อ้าวพี่นนท์ต้องขึ้นตามทางด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นทางลงนะครับเนี่ย โอ้อิชอิชอิชเจอน้องลินเขี่ยขึ้นไปหนึ่งทีนะครับ
โถ
พร้อม
ไป
จุ่ม อาเมรับน้องลินหน่อยค่ะ
ว่าวแล้วไป
โอ้น้องลินสนุกมากเลยนะคะเนี่ยเอาอีกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตาพี่นนท์แล้ว
อ้าวคิวพี่นนท์ คิวพี่นนท์ครับ
ตาพี่นนท์แล้วนะครับพี่นนท์พร้อมนะครับ ตุ้ม โอ้ยกลคอยรับพี่นนท์ตลอดเลย ตุ้ม โอ้โหน้องลินเก่งมากเลยครับ ไม่กลัวน้ำนะเนี่ยน้องลินเนี่ยกับพี่นนท์เนี่ยนะฮะ พี่นนท์ขออีกรอบนึงใช่ไหมอ้าวคราวนี้น้องลินขึ้นผิดด้านนะครับเนี่ย น้องลินต้องขึ้นด้านข้างนะคะรู้ไหม พี่นนท์ก็ให้น้องลินขึ้นก่อนนะครับ พี่นนท์พร้อมนะครับ
ต่อแถวต่อแถวโอ้โห
พร้อมนะครับ จุ่ม ว้าวโกโกโกเย่ โอ้พี่นนท์เก่งมากเลยแต่น้องลินก็กระโดดมาไม่กลัวจมเลยนะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยน้องลินมาว่ายมา
น้องลิน ได้น้ำได้เหรอ โอ้ยน้องลินว่ายน้ำได้แล้ว โอ้ย
โอ้เย่
ฉลามน้อย โอ้ไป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 พร้อมนะ โอ้เอาไฟถ่ายน้องลินหน่อยน้องลินจะตีน้ำโอ้ยกินน้ำไปหนึ่งทีนะคะน้องลินเนี่ย น้องลินก็ยัง สนุกอยู่นะครับ โอ้ยพลังเยอะมาก
ดูฉลามตัวนี้สิฉลาม
น้องลินเนี่ยเป็นฉลามหรือเปล่าเนี่ย
ฉลามหนุ่มฉลามหนุ่ม
พี่นนท์ก็ว่ายน้ำต่อไปฝึกว่ายน้ำแล้วตรุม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  โอ้อเมสอนเก่งมากนะเนี่ยพี่นนท์ตีน้ำเป็นด้วย
ฉลามหนุ่ม
ดีนะครับเพื่อนๆเนี่ย ที่พี่นนท์กับน้องลินเนี่ยมีชูชีพนะครับก็สามารถที่จะลอยน้ำแล้วก็ฝึกว่ายน้ำได้ตามที่พี่นนท์กับน้องลินชอบเลยนะครับเพื่อนๆโอ้
ทำไมอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเล่นกับผู้ใหญ่ได้เพราะอะไร
เราไปว่ายน้ำเล่นกันต่อนะครับแต่พี่นนท์กับน้องลินเนี่ยก็ยังดำน้ำไม่เป็นนะครับ
เพราะจม
ต้องได้รับการฝึก
เพราะว่าเราใส่ชูชีพ
การว่ายน้ำอย่างถูกวิธีนะครับเพื่อนๆ ไปเลยโอ้โหมีความสุขจริงๆเลยนะครับพี่นนท์เนี่ยอยู่ในน้ำเย็นๆนะครับเนี่ย ไป เอ๊ะน้องลินหายไปไหนเนี่ย น้องลินอยู่ไหนนะ แชะ พี่นนท์ตีน้ำเป็นด้วยตีน้ำเก่งนะเนี่ย เอ๊ะหรือว่าพี่นนท์ว่ายน้ำได้แล้วทุกคนอ้าวน้องลินอยู่นี่นี่เอง โอ้โห พี่นนท์ทำอะไรคะ
โน่น
อย่าแอบผลักพี่นนท์นะคะน้องลิน โอ้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นสระผู้ใหญ่ใช่ไหมคะพี่นนท์ อ่ะน้องลินทำอะไรน้องลินจะโดดแล้วลูก ไม่ใช่น้องลินเล่นน้ำข้างสระนะครับ เอ๊ะ ไม่โดดดีกว่านะ ผู้ใหญ่หายไปไหนนะ เล่นสระเด็กดีกว่าน้องลินก็จะลอยน้ำได้แล้วนะเนี่ย เฮ้ยอะจึอะจึ โอ้ถ่ายรูปคู่สักหน่อยนะ ว้าวก็มีรูปตอนเล่นน้ำด้วย ตอนนี้เนี่ยน้องลินก้าวขาได้แล้วนะเนี่ย โอ้ พี่นนท์ตีน้ำใหญ่เลยนะเนี่ยอ้าวไม่ใช่นะครับน้องลิน อ้าวพี่นนท์อยู่คนเดียวแล้วเนี่ย น้องลินหายไปไหนอ๋อน้องลินไปอยู่สระผู้ใหญ่แล้วนะครับ โอ้เล่นน้ำกันสนุกสนานมากเลย เย้ อ่ะพร้อมกระโดดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ จริง โอ้ยน้องลินว่ายน้ำเก่งมากเลยนะเนี่ย ขอขี่คออาฝ้ายหน่อยได้ไหมครับ โอ้ เรียบร้อยพี่นนท์ก็ได้ขี่คออาฝ้ายเรียบร้อยครับพร้อมเดินทางแล้วไปได้เลย โอ้อันนี้เป็นช่วงนอนอาบแดดของพี่นนท์นะครับ โชว์ผิวสีแทน เอ๊ะ เก็บดอกไม้กลับบ้านดีกว่าเราได้เวลากลับบ้านแล้วฝากติดตามพี่นนท์กับน้องลินด้วยนะครับบ๊ายบาย